สวัสดีค่ะมื้อนี้มาสวัสดี กับ ลม แรงๆเนาะมื้อนี้วันที่2ลมยางหมักแห้งเลยนี่บึงกาฬนี่เมืองบึงกาฬนี่ ลมแรงมากมื้อนี้มาเบิ่งหยัง
ถ้ายา
มาเบิ่ง
ลากออก
เลาะสวนค่ะเลาะสวน บ้านสวน
พวกเจ้ามันเนี่ย
บ้านสวนณัฐฐิญา
เป็นอยู่แม่นหรือบ่แม่น
หายัง
แดงๆนี่นะ
เออแม่นล่ะนั่น
เป็นโรคมันบ่
เป็นโรค
ตอนแรกนึกว่าหนอนเจาะ
ตอนหน่อยก็ อันนี้ก็คืออันไอ้
อืม
เวลาจะเสียก็คือ
ก็ขูดขูดขูดพอเอาพอขูดได้แล้วก็ทายา
ครับ
ก็ราดน้ำผสมราดพร้อม ใส่บัวราด บัวทรงผมเลย
ใส่สลิงแล้วก็
เอาใส่เครื่องก็ได้ ใส่เครื่องอ่ะผสมใส่ถังแล้วมาฉีดลงเลย ฉีดปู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 ดลงโลด เหงามันนะผสมยาไอ้ผงแดงอ่ะ
เมทาหั่นบ่ครับ
เมท่า
กับอันนั้น
อาลีเอสเอาไว้ ผสมเอาเทลาน
ใส่หลายอันใส่เทื่อละอย่างใส่เทื่อละอย่าง
รอบหลังก็มารอบหลังก็มาใส่อาลีเอส ถ้าสองเทือ มันจะหามันเพื่อน
มันก็สิอยู่ของมันจังซี่แหละยืนสงบนิ่งอยู่ซี่แล้วนี่ถ้าบ่อันนั้น
มันแตกเป็นหลุมเป็นหลุมอยู่นี่
มันสิยืนสงบนิ่ง
เป็นแล้วหายเป็นแล้วหาย
ต้นนี้เป็นโรค ก็สิบ่ค่อยแตกยอด เป็นโรคเป็นท็อปลงรากเนาะเป็นท็อปลงรากมันก็จะ ยืนสงบนิ่งก็จะไม่ค่อยแตกยอดเท่าไหร่
แต่ถ้าเราสังเกตจริงๆ มันปกติอยู่วะ
ไม่ปกติหรอกดูใบก็รู้แล้วเนี่ยใบมันเหลืองผิดเพื่อนเลย
มันบ่ เออเพราะว่าเฮาเบิ่งเนี่ยเฮาบ่ได้เบิ่งใบ
เนี่ย
มันคือจังปกติอยู่แม่นบ่ถ้าเฮาบ่สังเกตคักๆถ้าสังเกตคักๆมันสิมีจุดแล้ว บ่มีเฮาสังเกตใบ ใบบ่
อย่ามาใกล้กันนะอย่ามาชนฉันนะ
ใบมันบ่เหลื่อม
ใบมันบ่เหลื่อมบ่เงาบ่เขียว
บ่เหลื่อม ใบแก่ซำหมู่แต่บ่เขียวเท่าหมู่ บ่เหลื่อมคือหมู่ ยอดบ่จะแตก แตกแขนงออกมาสีเหลือง บ่เขียว เก็บนะ เห็นบ่ แขนงมันน่ะ ใบมัน ครับ ถ้าไปเบิ่งต้นอื่นมันจะเขียว เห็นบ่ นี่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  สังเกต ถ้าต้นอื่นมันจะเขียว หูเร็วเห็นเร็วหายเร็ว
อืม
เวลาเขามาเบิ่งปุ๊บ ฟังเนี่ย ฟังนี่หากมันดี
ไปเดินตามอาจารย์ถาวร
ฟังนี่หากมันดีฟังนี่หากบ่ดี แต่ฟังคุณหากบ่ดี หากแก้วก็บ่ดี มันสิบ่คือหมู่ ใบมันบ่คือหมู่เห็นบ่ ใบสิบ่คือหมู่ บางทีเขียวขึ้นไปอ้อมต้นเขียวนะมันฮอดคือต้นจากต้นต้น นี่มันคือใบสี
โหล
นี่อาจารย์เนี่ยเดี๋ยวมาต้นคือใบเหลืองครับ
นี่ข้างบนขึ้นไปใบเก่าใบครับใบเขียวบ่เหลือง
อะไรนะ เพิ่นก็มาจากมา
บ่มัน
อุดรคุณบอก
ตัวเนี้ยมันจะเหลืองจะมันจะมีแหวกมามีแหวกคือจะเบิ่ง
ใช่
เปลือกผสมเขียวหวานนี่เหลืองๆเลย
ใช่ ไปนอน
ผสมเขียวหวานเอาเบิ่งมันจะเหลืองเลยตรงกลาง
แบบนี้
ที่อยู่ข้างนอก
ครับมันเป็นลักษณะนี้เขาต้องเบิ่งรากเลยบ่ครับอาจารย์
นอกนอก
เบิ่งหากเลย คันบ่มีนอนขวัญนอนหยังเอาเบิ่งหาก
บ่มีหนอนเจาะก็คือเป็นฮาก
ปกติมีแต่อันมันโอ้มันเหลืองที่ก็มาเบิ่งตั้งแต่ต้นมาเบิ่งแต่ว่ามีหนอนจอบมีหยังคันว่าโอ้บ่มีแล้วก็
มันก็ผิดปกติอ่ะมันก็เหลือ
ปล่อยไปเลยอาจารย์จังซี่นะครับ
เบิ่งแขนง ถ้าใบยังเขียวอยู่เบิ่งแขนง ถ้าแขนงมันขึ้นมาจังซั่นน่ะ มันผิดสังเกตแล้ว แขนงมันปงอะต้นอื่นมันเขียวมันพอมันแก่แล้วมันก็จะเขียวขึ้นเขียวขึ้นครับอันนี้มันเขียวมันออก
เหลือง
บางต้นขาวเลยบางต้นก็เหลืองเหลืองครับออกเหลืองให้เห็นเลยเหลืองปานขี้หมิ่นเลย อันนั้นคืออาการบ่ดีแล้ว ให้เบิ่ง เปิดโคนออกจากหน่อยนึง โอ้หากร้อยบ่มี โรค หมองมันจมดินเนี่ยมันจะมี
แล้วถ้าแบบนี้
เบิ่ง
หากลอยบ่มีโรคจมดินหากจมดินสิมีโรค
ถ้าเฮาฉีดยาได้บ่ ฝังเข็ม
ได้ แต่เราต้องฝังเป็น
ครับ
เวลาฝังเข็ม
ครับ
เขาท่าอย่างเขาขูดท่าแล้วกับฝังเข็มบอก
ครับ ก็คือจังอาจารย์บอก
มื้อเช้านี่บอกอยู่นั่นบ่
ครับ
เออ บอกแนวไหน
เป็นแผลสมมติว่าเป็นแผลอยู่นี่เขาก็บล็อกอ้อม
บอกออก
ครับ ประมาณเกือบคืบ
ถ้าต้นปกติอย่าไปยุ่งกับมัน เพราะว่าต้นปกติจังซี่อย่าไปยุ่งอย่าไปเจาะอย่าไปหยังเพราะว่าเฮาเวลาเฮาเจาะเฮาหยังมันเป็นแผล
ครับ
ต้นมันเป็นแผล มันมีหูมีหยังฝังอยู่หั่น ให้มันไปของมันเองดีกว่า
ประมาณ คืบหนึ่งนะครับอาจารย์เกือบคืบต่อเข็ม
ถ้าทั้งกว้างออกไปจังซี่ มันก็คืบหนึ่งต่อเข็มว่าถ้ามันเป็นหนักเป็นหยังเฮาก็ผสม ก็ประมาณคืบหนึ่งอ่ะบล็อกคืบหนึ่ง
แกวางมันชนแกนะ
ครับ
หืม
มันชนล้มเลยนะ
ต้นนี้ฝังเข็มได้
ครับ
ราดยาฝังเข็ม ฆ่ายา ฉีดฆ่าเอาแค่ได้ ครับ ก็ราดยาเอา
โอ้โห
สองเทือสามเทือ
ลม
แป้งนี่ อาหารบ่ ทอแปลงบ้าน
อืม
พอ ตาดอกพอท่านได้มา
ทางบ้าน
แต่ใบมันเขียว
มันกินอิ่ม
ใบมันเขียวใบมันบ่ได้ตั้ง
ครับ
ไอ้ที่จริงมันอดน้ำบ่ได้เลยแต่ว่ามันได้บรรยากาศเอาลองอดเบิ่งถ้ามันออกก็คือเอาเลย คือว่าบรรยากาศมันได้
ถ้ามันบ่ออกเด้
ถ้าบ่ออกก็หัวน้ำต่อ
หดน้ำต่อจักให้อดจักมื้อ
ก็อดไปเดี๋ยวอดเบิ่งเลยจัก4-5 มื้อ
4-5 มื้อถ้ามันบ่เห็นตุ ออกมากะหดน้ำต่อหดน้ำอีก
ไหน
มัน
บ่แม่น
อันนี้อาจารย์ถาวรมาให้ความรู้ที่สวนเนาะ
ไม่ดอก
หาความรู้ค่ะ
เอาอันนี้เอาได้อาหารทั้งใบเพิ่ม
เอ